องคมนตรีมอบธงสัญลักษณ์ของคุณธรรมแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเพื่อขับเคลื่อนสู่จังหวัดคุณธรรมค่ะ ที่โรงเรียนบางมูลนาคภูมิวิทยาคมอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนาชัยองคมนตรีได้มอบธงเพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ของคุณธรรมแก่นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมบรรยายพิเศษก่อนนำทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนสู่จังหวัดคุณธรรมโอกาสนี้นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในการเปิดงานสมัชชาคุณธรรมจังหวัดพิจิตรครั้งที่ 1ภายในงานมีนิทรรศการที่แสดงออกถึงคุณธรรมความดีที่ภาคส่วนต่างๆได้ร่วมกันจัดทำขึ้น จังหวัดพิจิตรได้ประกาศวาระจังหวัดเป็นจังหวัดคุณธรรมโดยมีการสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนได้ดำเนินกิจกรรมในการสร้างคุณธรรมความดีในรูปแบบต่างๆเพื่อการขยายผลในเชิงปริมาณและคุณภาพหวังเชื่อมโยงเครือข่ายคุณธรรมให้เพิ่มมากขึ้นโดยมีหลักการที่สำคัญคือเกิดจากความต้องการของคนในพื้นที่ต้องใช้ฐานคุณธรรมไม่ใช้ฐานอำนาจยกย่องเชิดชูการทำความดีทุกรูปแบบรวมพลังด้วยการรวมคนเข้าด้วยกันถักทอเชื่อมโยงเป็นขบวนการทำอย่างประณีตและเรียนรู้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจังหวัดพิจิตรมีต้นทุนในการเป็นสังคมคุณธรรมความดีอยู่แล้วจากโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคมซึ่งเป็นโรงเรียนคุณธรรมโรงพยาบาลบางมูลนากและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินเป็นโรงพยาบาลคุณธรรมนอกจากนี้ยังมีตำบลลำประดาในเขตอำเภอบางมูลนากยังเป็นตำบลต้นแบบจัดการตนเองมีการจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุในระดับชุมชนตำบลและระดับจังหวัดเพื่อร่วมกันสร้างสังคมไม่ทอดทิ้งกันเพื่อขยายผลครอบคลุมทั้งพื้นที่จังหวัดเพื่อจังหวัดพิจิตรเป็นจังหวัดคุณธรรมทั่วทั้งจังหวัดต่อไปค่ะ
ครอบครัว ก้าวสู่ชุมชน รวมพลังขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม